ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บัว กมลทิพย์ ท็อปไลน์ค่ะ
วันนี้มาทำภารกิจอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาทำภารกิจเลี้ยงอาหารเด็กๆค่ะ ที่โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของน้องบัวเองนะคะ วันนี้ก็ยกทีมกันมาเลยไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารของท็อปไลน์นะคะพี่ๆทีมงาน รวมไปถึงพี่ๆศิลปินด้วยวันนี้เอามามากหน้าหลายตา มื้ออาหารวันนี้สำหรับกลางวันนะคะ เป็นเมนูผัดไทยอ่าแล้วก็มีขนมด้วยมีไอติมด้วย แล้วก็ช่วงบ่ายหลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยมีมินิคอนเสิร์ตจากพี่ๆศิลปินด้วยค่ะ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม แล้ว
ครับทำไมถึงเลือกมาทำบุญที่นี่ครับ
ก็สาเหตุที่เลือกมาที่นี่เพราะว่าเป็นคนฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ไกลไม่ไกลบ้านเรานี่เองก็เลยเลือกสถานที่นี้เนื่องจากสะดวกสบายด้วย
นะครับผลงานล่าสุดหน่อย
ค่ะ ผลงานล่าสุดตอนนี้นะคะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ มีชื่อเพลงว่ามารักกันหน่อยค่ะ ตอนนี้มิวสิกวิดีโอก็ on air ที่เรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ครับมีคนหลายถามคนถามว่าเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ออกแนวเซ็กซี่นี่กังวลไหมฮะช่วงนี้เรื่องของการโชว์หน้าเวที
ก็ แนวเซ็กซี่ทางด้านหน้าเวทีเหรอคะ จริงๆก็อาจจะแอบโชว์เล็กๆ อาจจะใส่เป็นกออก แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นกางเกงขายาวเนื่องจากไม่รู้จะโชว์อะไรค่ะ ก็เลยอาจจะนิดๆหน่อยๆตามภาษาอะไรแบบนั้นค่ะ
โอเคขอบคุณครับ